วันนี้เรามาสรุปข่าวเศรษฐกิจสหรัฐที่เพิ่งผ่านปี สองพันยี่สิบสี่ มาได้อย่างแข็งแกร่งเลยทีเดียวครับ จากข้อมูลล่าสุด เศรษฐกิจสหรัฐเติบโตได้ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปีที่แล้ว โดยมีผู้บริโภคที่แข็งแกร่งเป็นหัวใจหลัก เพราะผู้บริโภคสหรัฐใช้จ่ายประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของเศรษฐกิจทั้งหมด นอกจากนี้การลงทุนของธุรกิจก็ช่วยเร่งการเติบโตในปีที่ผ่านมา แม้ว่าจะมีแนวโน้มลดลงในช่วงท้ายปี ในไตรมาสสุดท้ายของปี สองพันยี่สิบสี่ จี ดี พี เติบโตในอัตรา สองจุดสามเปอร์เซ็นต์ เฉลี่ยต่อปี แม้ว่าจะต่ำกว่าที่นักเศรษฐศาสตร์คาดไว้เล็กน้อย แต่ก็แสดงให้เห็นถึงความแข็งแกร่งของตลาดแรงงาน และความมั่นคงของผู้บริโภคที่ยังคงใช้จ่ายได้ดี โดยในไตรมาสสุดท้าย การใช้จ่ายของผู้บริโภคเร่งตัวขึ้นถึง สี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ โดยเฉพาะสินค้าอย่างเฟอร์นิเจอร์และรถยนต์ที่เติบโตถึง สิบสองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ซึ่งบางส่วนอาจเป็นผลจากการที่ผู้บริโภคพยายามซื้อก่อนที่ภาษีศุลกากรใหม่ของทรัมป์จะเข้ามา แต่ในขณะเดียวกันนักเศรษฐศาสตร์ก็กำลังจับตามองนโยบายของทรัมป์ที่กำลังเริ่มต้นช่วงวาระที่สอง โดยมีเป้าหมายที่จะสร้างสภาพแวดล้อมภาษีธุรกิจต่ำ และลดข้อบังคับทางธุรกิจ และหันไปใช้มาตรการภาษีต่อสินค้านำเข้าแทน เพื่อส่งเสริมการแข่งขันของอุตสาหกรรมการผลิตในสหรัฐ และดึงการผลิตกลับเข้ามาในประเทศ อย่างไรก็ตาม ยังมีความกังวลอยู่บ้างเกี่ยวกับนโยบายขยายตัวทางเศรษฐกิจของทรัมป์ที่อาจกระตุ้นเงินเฟ้อ และส่งผลให้ตลาดแรงงานชะลอตัว รวมถึงการจำกัดการอพยพที่อาจส่งผลต่อธุรกิจที่พึ่งพาแรงงานต่างด้าว ถึงแม้เศรษฐกิจสหรัฐจะมีปีที่แข็งแกร่ง แต่ก็ยังมีปัจจัยที่ท้าทายและความไม่แน่นอนที่ต้องจับตามองต่อไปในอนาคตข้างหน้า ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์แชร์ความเห็นของคุณไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ